พันธสัญญาคนเลี้ยงผี ณ หมู่บ้านกลางป่าชายเลนทางภาคใต้ของไทย มีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับ คนเลี้ยงผี หรือผู้ที่ทำพันธสัญญากับวิญญาณเพื่อแลกกับอำนาจและโชคลาภในหมู่บ้านแห่งนี้มีตระกูลหนึ่งที่สืบทอด ปู่มั่น คือคนเลี้ยงผีผู้เฒ่าเขามีญิณรับใช้หลายตนที่ได้รับมาแต่บรรพบุรุษญิณเหล่านี้ถูกเลี้ยงด้วยเครื่องเซ่นและพิธีกรรมลับแต่เมื่อใกล้สิ้นอายุขัยปู่มั่นรู้ว่าตนต้องถ่ายทอดภาระนี้ให้แก่ผู้สืบทอด ฟ้าลั่น หลานชายคนเดียวของปู่มั่นกลับไม่ต้องการสืบทอดความลับนี้เขาเชื่อว่าการเลี้ยงผีเป็นเพียงความเชื่องมายแต่แล้วเหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นเมื่อปู่มั่นเสียชีวิตกระทันหันโดยทิ้งไว้เพียงคำสั่งเสียสุดท้าย ญิณต้องมีนายหากไม่มีคนดูแลพวกมันจะหิวโหยและออกอาละวาด หลังจากการจากไปของปู่มั่นหมู่บ้านก็เริ่มมีเหตุการณ์ลี้ลับชาวบ้านพบร่างของคนเลี้ยงวัวถูกฉีกขาดอย่างโหดเหี้ยมบางคนได้ยินเสียงกระซิบในยามค่ำคืนต้นไม้ใหญ่ในป่าถูกฉีกจนรากโผล่และที่สำคัญที่สุดบ้านของปู่มั่นกลายเป็นศูนย์กลางของความน่าสะพรึงกลัว ฟ้าลั่นไม่เชื่อในตอนแรกแต่คืนหนึ่งเขากลับฝันเห็นปู่มั่นยืนอยู่หน้าบ้านพร้อมกับเสียงกระซิบของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เจ้าหนีไม่ได้ยินต้องการนาย เขาตื่นขึ้นมากลางดึกพบว่าประตูบ้านเปิดออกเองและเงาดำคล้ายมนุษย์กำลังนั่งยองๆอยู่ที่ปลายเตียงของเขา ยายแก้วหญิงชราผู้รู้เรื่องลับของหมู่บ้านเล่าให้ฟ้าลั่นฟังว่า หากเขาไม่รับช่วงต่อญิณจะกลายเป็นอิสระและมันจะไม่หยุดอยู่แค่การหลอกหลอนแต่มันจะฆ่า ฟ้าลั่นไม่มีทางเลือกเขาต้องกลับไปยังศาลลับของตระกูลทำพิธีรับญิณ แต่เมื่อเขาเข้าไปในศาลเขากลับพบว่าวิญญาณที่ปู่มั่นเลี้ยงไว้ไม่ได้มีแค่ดวงเดียว แต่มีหลายสิบดวงและบางดวงก็อาฆาตเจ้าของใหม่ ฟ้าลั่นเริ่มเรียนรู้การควบคุมญิณจากตำราของปู่มั่นแต่ในเวลาเดียวกันเขาก็พบว่ามีบางสิ่งกำลังเฝ้ามองเขาอยู่มีเงาลึกลับในหมู่บ้านที่ต้องการญิณของตระกูลเขาไปครอบครอง หมอพรเป็นหมอผีอีกคนในหมู่บ้านผู้ซึ่งเคยมีเรื่องบาดหมางกับปู่มั่นเขาต้องการญิณที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลเพื่อใช้ในพิธีกรรมต้องห้าม เมื่อฟ้าลั่นเริ่มแข็งแกร่งขึ้นการต่อสู้ระหว่างคนเลี้ยงผีจึงเริ่มต้นขึ้น ฟ้าลั่นเริ่มเรียนรู้การควบคุมญิณจากตำราของปู่มั่นแต่ในเวลาเดียวกัน เขาก็พบว่ามีบางสิ่งกำลังเฝ้ามองเขาอยู่มีเงาลึกลับในหมู่บ้านที่ต้องการญิณของตระกูลเขาไปครอบครอง หมอพรเป็นหมอผีอีกคนในหมู่บ้านผู้ซึ่งเคยมีเรื่องบาดหมางกับปู่มั่นเขาต้องการญิณที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลเพื่อใช้ในพิธีกรรมต้องห้าม เมื่อฟ้าลั่นเริ่มแข็งแกร่งขึ้นการต่อสู้ระหว่างคนเลี้ยงผีจึงเริ่มต้นขึ้น บทสรุปผู้เป็นนายแห่งญิณ ฟ้าลั่นต้องตัดสินใจว่าจะใช้ญิณเพื่อสู้กับหมอพรหรือจะหาทางทำลายพันธสัญญานี้ให้หมดสิ้น แต่เขารู้ดีว่าเมื่อเป็นนายของญิณแล้ว ก็ไม่มีวันปล่อยมือได้อีก